ชื่นชมกับชัยชนะของอาลิฟด้วยนะครับ สุดยอดเลย
ครับ
นะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ก่อนหน้าการชก การเตรียมพร้อมของเราเป็นไงบ้าง
ก็เตรียมพร้อมมาดีครับ การซ้อมการเรื่องลดน้ำหนักก็เตรียมมาดีครับไฟต์นี้
ไฟต์นี้นี่ซ้อมมานานเท่าไหร่ฮะ
ก็หนึ่งเดือนเต็มๆครับ
หนึ่งเดือนเต็ม
ครับ
อ่าฮะ รู้มาก่อนว่าคู่ชกของเรานี่ก็คืออย่างดำ
รู้ครับ รู้ รู้ว่าต่อยกับยางดำประมาณหนึ่งเดือนครับ
ได้มีการศึกษาเข้าใจบ้าง
ก็ได้ศึกษาพี่เขาดูทุกคืน แล้วก็เราก็รู้ว่าพี่เขาทนครับ
อือหือ
ก็เจอจริงก็ทนจริงครับ
ทนจริงๆสมคำล่ำลือ
ครับ ครับ
และเราเราเตรียมอะไรไปจัดการเขา
ก็ ก็เราก็เตรียมหมัดแล้วเราก็มั่นใจในหมัดของเขาแล้วครับ
อือหือ
เอา เอาพี่เขาไม่หล่น
ปะทะไปแล้วเนี่ย มันยากกว่าที่เราคิดไหม
ถ้าแรงปะทะพี่เขาแข็งแรงกว่า พี่เขาใหญ่ด้วย ตอนแรกต่อยร้อยสิบเก้าพี่เขามาเกินร้อยยี่สิบสองกว่าพี่เขามา ไม่ได้ตามเวท
อ่าฮะ อ๋อ
เราก็ต้องแบกน้ำหนักให้เขา
อ๋อก็ต้องแบกเขาอีกหนึ่งหาก
ครับ
อ่าฮะแต่ก็ถือว่าก็ชกตามตามแผนของเราที่วางเอาไว้
ใช่ครับ
อ๋อของเรานี่โอ้โหอาวุธทั้งทั้งทุกรูปแบบทั้งหมัดทั้งศอกกลับทั้งอะไรสารพัดกดพี่เขาไม่ลง
ใช่ครับ แล้วก็ซ้อม แล้วก็ฝึกไว้ตลอดศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
แต่โดนแต่ก็โดนเขาเหมือนกันอ่ะ
โดนครับ พี่เขาไม่หล่น ทนครับ ยอมรับเลยทนมากครับ
หมัดเขาหนักไหม
หนักครับ โดนจมูกแตกครับ
อ๋ออ่าจมูกก็
เออนับนับแรกของเราที่เราได้ฮะเราคิดว่าไงเราคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาสู้ไหวหรืออะไรเราคิดเราเราคิดว่าเขาจะลุกมาไหวไหม
เราคิดไม่ ไม่น่าคิดว่าพี่เขาจะฝืนไวขนาดนี้ครับ เราก็คิดว่าพี่เขาจะไปแล้วครับ แต่ว่าพี่เขาฝืนไวมากครับ
คืออาลีฟมองว่ามันมันน่าแปลกใจมากว่างั้นเถอะ
ใช่ครับแล้วก็ยกสองเราก็ได้นับอีก ก็พี่เขาแบบทนอีกครับ
อืม แล้วพอมายกสุดท้ายผมเห็นอาลีฟแบบเหมือนเหมือนแบบตอนนั้นเป็นยังไง
ก็
มันมันจะไหวไหมหรือยังไง
เราก็หมด <laughs>
เอาเขาหมดแล้วโอเค
หมดเหมือนกัน
ครับ
ถ้ามีอีกสามสิบวิเป็นไงยุ่งไหม
แต่แข็งแข็งเลย
เขายุ่งกัน
อ๋อยุ่งเหมือนกัน
โอ้
สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงถึงตัวยางดำเลยคืออะไรครับ
ก็พี่เขาทนครับ พูดได้คำเดียวพี่เขาทนมากครับ ทนจริง
ทนจนรู้สึกแบบแปลกใจไหม
พี่พี่ทองพูนต่อยเขายังไม่หลุด ยังไม่ได้นับเลยครับ ผมต่อยได้นับ
อ๋อโอ้ถ้าเปรียบเทียบอย่างนั้นก็มันก็ไอ้นั่นนะ
ครับ
ถึงเวลานี้แล้วเราเราต่อยในวันเนี่ยลุมพินีเป็นไฟท์ที่สามแล้ว
ครับ
เรามีเป้าหมายมีอะไรต่อจากนี้ไหมครับ
ก็เป้าหมายของผมก็อยากได้สัญญาครับ ถ้าพูดต่อยก็อยาก ถ้าได้ต่อยก็ต่อยกับพี่ทองพูนได้ครับ อยากลองเจอพี่เขา พี่เขาก็เก่งครับ
แล้วคิดถ้าเกิดว่าเจอทองพูนคิดว่าจะต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ดีครับน้องชาย
ร้อยสิบเก้าก็ได้ร้อยยี่สิบก็ได้ครับ
นี่เราทำทำได้ต่ำสุดนี่คือร้อยสิบเก้าเลยครับหรือว่าต่ำได้กว่านี้ไหม
ครับ ร้อยสิบเก้า
เป็นน้ำหนักที่ดีที่สุดเลยตอนนี้
ครับสิบเก้ายี่สิบก็ได้ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเจอกับทองพูนคิดว่าลูกเกมจะออกมาแบบไหนครับน้องชาย
แล้วก็ตามสไตล์เราครับ
ลุยเหมือนเดิม
ครับ ไปเรื่อยๆทำได้ก็เราก็ทำครับ
พูดถึงวันนี้นี่เรายังมีอะไรต้องแก้ไขอีกเนี่ย
ก็เยอะครับต้องแก้ไขครับ
เยอะเนาะ อ่าฮะแต่ว่านานๆทีว่าต่อยครบยกแล้วจะได้โบนัสสามแสนห้า
ครับ
ตอนนี้ตอนนั้นตอนนั้นตอนนี้ครบยกเนี่ย คิดว่าโอ้เราคงไม่ได้โบนัสแล้ว
ใช่ครับผมก็ไม่ได้คิดว่าจะได้โบนัสด้วยครับไฟล์นี้ก็ดีใจมากครับที่ได้โบนัสครับ แปลกใจเหมือนกันครับ ผมผม ผมดูคนอื่นต่อยแบบมันมากได้โบนัสผมไม่คิดว่าผมจะต่อยมันด้วยครับ
อ่าฮะเอาตังค์ไปทำอะไรดีสามแสนห้า
ก็เก็บไว้ครับเอาไว้สั่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาสร้างบ้านไว้ก่อน
ครับ
ครับวันนี้ เอฟ ซี เราไปเยอะมากเลยอะ
มาเยอะครับ
อยากจะบอกอะไรเขา เอฟ ซี บ้าง
ก็ ขอขอบคุณที่มาเชียร์ผมด้วยครับขอบคุณมากนะครับ ก็ขอบคุณลูกพี่แล้วก็ขอบคุณเขียวเพชรแล้วก็ขอบคุณโค้ชทุกอย่างที่ช่วยผมครับ ครับขอบคุณมากครับ